Condensate emitter. But how would I fit inside the ship?
We'd make room.
ปิ๊บป ดีปิ๊บป
You could throw Abe out.
ดี แล้วก็มีเดซี่อยู่กับเราเดซี่อยู่ไหน
Peace to this troubled planet.
ไม่เห็นเดซี่เลยฮัลโหลเดซี่หายเดซี่หายไปหายไปจากเราแล้วเสียใจเฮ้ยเห็น monster ป่ะอยู่งั้นเห็น monster เห็นไหมเห็นป่ะอยู่งั้นกูเห็นมึงแล้วฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่เลยสแกน planet ด่วนเลยจัดตามเดซี่ไปเดซี่อยู่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยเดซี่อยู่ข้างหลังกูเหี้ยเดซี่ชักช้าว่ะ
It startled some birds. Let's startle it back.
จามมันไปเดซี่ทำอะไรมันแดกเยอะมากดูแม่งแดกจ้ะหมาเห่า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 ตามส้นตีนไปลุยไปเลยเดซี่มึงไม่ต้องเห่าตลอดก็ได้นะเดซี่ไอ้ห่าแม่งไปจะโคตรไกลเลยสัสไอ้กูเจอมึงแล้วโอ้เพื่อนกูแม่งเฮียอะไรเนี่ยชักช้าตามได้ไม่กี่คนเองเป็นแมงบนแมงบน
There we go. I see it.
เจอแล้วโอเค
Out there.
อุ้ยเฮียโดนช็อต
Oh, birds!
the fuck
Not the most useful comment, I realize, but accuracy counts for something.
วิวล็อกเรียบร้อยลุย medic ไอ้เฮีย medic ก็ heal กูหน่อยเห็นเลือกว่าอีดอกนั่นไงบรรลัยแล้วไอ้เฮีย
Target that weak spot!
ฮิวกูหน่อยดิ
Anyone need
ยิงกับดักแล้วไอ้เฮียกับดักยิงกับดัก
Trench ready?
Slow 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 อ้าว
Now to the rescue. How's everyone feel?
Holy fuck
Okay, back on the med gun!
เกาะมันจะหาแล้วอ่ะตัวมันอยู่ไหนวะอยู่นั่นโอ้ยอะไรไหม้กูวะ Holy shit
Everyone okay? Anyone need more? Hang on. Switching to tranq.
ไปไหนแล้ววะ
Incoming!
ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
No more of this armor shit! Now we'll see the claret run!
อาร์เมอร์ เรียบร้อย
One sedated monster coming up.
Holy fuck ยิงกับดักโอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย
Broke the trap! Take that ready!
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยไปนู่นละอย่าทำลายเดซี่กูนะว้าว
Dome coming down.
โอ้แม่งแม่งแม่งไปไกลแล้วมันไปไกลแล้วมันไปแล้วมันจะหนีไปไหนวะ
Bullseye. It's
เลขสามกูทำเฮียเดซี่ทำอะไรสักอย่างได้ไหมเนี่ย What the fuck เขาหนีไปแล้วครับแล้วเราก็เจอมันนะครับ
Oi, birds! Bugger must be over there!
โอ้ยเหี้ยตัวแล้วเริ่มเลยสัตว์อย่าสู้กับมันไอ้เหี้ยไปทำไมโอ้ยมันอยู่ไหนมึงเป็นเหี้ยอะไรก็มันนี่ดิคำพ้องอ่ะสู้เหี้ยนั้นทำไมเสียเวลาว่ะ
Incoming!
incoming incoming เหี้ยอะไรมันจะกลายร่างไอ้จัดมันกลายร่างมันจะกลายร่างแล้วมันจะกลายร่างแล้ว
The monster has evolved.
ยิงโล่ไอ้จัดยิงโล่ไอ้เหี้ยกับดักกับดักก่อน
Good place to fight.
ลืมเลยอีดอกเอ้ยแล้วเกาะเขาก็หายครับแล้วเขาก็จะหนีต่อ
Dome ready.
เรียบร้อย
Monster domed.
มันต้องมาสู้กับเราอ่ะไม่สู้ไม่ได้
Yeah! That's some slow rancid death!
Okay, back on the med gun.
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
This ain't nothing when I've got a medic! No more shield! Fine! Bring on the fucking
มันอยู่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยนี่
Goliath! Take it down, team!
ยิงแม่งต่อยิงแม่งต่อ
Vulnerable! Harpoon
เดี๋ยวไอ้สัตว์นี่แม่งมาเองกับดักแม่งเลย
Okay, back on the med gun!
กับดักวางเรียบร้อยตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปงั้นนะเดี๋ยวดูนะ
Hold on!
เอามันลงมาเสร็จจัด
I need 'em every time!
Everyone okay?
เอามาทางกู
Dome coming down.
เหี้ยโอเคโดนโดนโดนล็อกอะไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตายครับลุยต่อฆ่าแม่งไปนู่นละใครโดนแดกไม่มีนะ
There it is.
ลุย
Just about enough of you! Bullseye! Target is vulnerable!
แหม่ขึ้นมาข้างบน
Firing on an albino!
มันฆ่าอะไรวะถ้าแม่ง Evolve สามแม่งจะโหดสัตว์มากเลยไอ้เหี้ย Goliath เนี่ยอยู่นู่นเจอแล้วดักหน้ามันก่อนดีกว่าดักหน้ามันดักหน้ามันนะเจซี่ไปไหนวะกูไม่เห็นแม่งแม่งน่าจะ
Dome ready.
Evolve สามได้มั้งเนี่ยทุกคนว่าปะอยู่ไหนไอ้จัดอยู่ไหนโอเคเรียบร้อยโดนจับ
Monster Dome.
โดนจับอีกแล้วนะคะไอ้ตัดกับดักด่วน
Technology to the rescue. How's
ออกมาตรงนี้ควายมาตรงนี้
Fuel loaded!
แม่งทำลายเครื่องกูหมดเลยไอ้ตัด
Grabbing another rock! Grenade out!
Med gun ready!
เมดิกไอ้สัตว์เมดิก
I hit the target. I'm getting better at this.
Hunter down.
เรียบร้อยโดนล็อก
Maintain the distance.
โดนล็อกโดนล็อกซะ
Throwing rocks!
อ้าวพองอ่ะ
Vulnerable again! Well, shields down anyway!
ไอ้เหี้ย แม่งหนีอีก
Dome coming down.
Get ready! Taking a rock!
เดี๋ยวแม่งหนีอีกไอ้สัตว์หนีอีกแล้วหนีแล้วครับหนีอีกแล้วไอ้สัตว์นี่
Much better. That's the stuff.
ชอบ slow อ่ะแต่แกแม่งทำให้แม่ง slow มากเลย โอ้ย shit
Okay, back on the med gun!
ไปนู่นแล้วไปแดกต่อใช่ไหมมึง
You will not get away!
ยิงไม่โดนเลย holy fuck มึงไม่รอดกูหรอก ถ้ากูไม่โดนต้นไม้แดกก่อนนะ
Take him out! Good night.
อ้าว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 ไอ้เหี้ย เพื่อนกูโดนเหี้ยอะไรกันอีก ล่ะ
They don't look like rocks on the inside.
จะได้โดมแล้วมึงไปทางผิดแล้วไอ้ monster ไอ้โง
We've got some aggressive wildlife here.
่
This should be quick.
Dome ready.
เรียบร้อยโดนจับซะ
Monster trapped.
Goliath, opening fire!
แล้วแม่งเป็น medic แล้วแม่งอยู่หน้าหน้าโอเค buff เอา buff ไอ้จัดกูจะ
Bullseye!
เอา buff
Target is vulnerable! One sedated monster coming up!
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยแม่งกลายร่างไอ้จัด
The monster has evolved.
Stage three. So what? Gotta fight it no matter what stage it is. On first aid duty!
กับดักด่วนเลยสัตว์
The relay is vulnerable. Get in range.
วู้ เฮ้ยหลบ ล็อกแม่งเลยล็อกแม่งเอามางี้เอามาเอามางี้ มันอยู่ไหนอะไรอีกล่ะไอ้จัดเรียบร้อยครับอุ้ยเหี้ยหลบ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 
On you, assault! Keep it up!
โดนล็อกโดนล็อกเออเออ เออ
I'm on the trank gun. Bullseye! It's drugged.
เอามันลงมาเอามันลงมาไอ้สัตว์เอามันลงมาสิ
I need support!
เรียบร้อยลงนั่นแหละกับดักไอ้เหี้ยแม่งออกได้ไอ้ควย
People.
แปะไว้โดนดูดโดนดูดโดนดูด ลงมาดิ ลงมาดิเออลงมาโดนดูด ดูดจวบจวบเลยลบแมว โดนยิงอีกแล้ว โดนล็อกอีกแล้ว พังเลยไอ้เจ็ดเอ้ย โอ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย ล็อกต่อ ล็อกต่อล็อก ล็อก เอาเอาเอาจะตายจะตายเออตายสัตว์
Hunter down.
Burn, you fuck!
Partner.
ล็อกล็อกมันยิงมันดิสโลมเนี่ยเออ ยิงมันยิงมันต่อ ล็อกมันล็อกมันอย่างนี้ไอ้ตัดปืน ล็อกมันเออนั่นแหละล็อกมันซะยิงแม่ง มันไปไกลแล้วไอ้เหี้ยไปไกลแล้วยิงแม่งยิงแม่ง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Hunters down.
ตายตายมึงตายตาย ตายเออ
Hunters win.
เย้ชนะ นี่ขนาดแม่งร่างสามอ่ะ <laughs> อืมใส่กับดักยี่สิบแปดอัน <laughs> ปิ้งเราเป็น Trapper หรือไม่ support กูพูดผิด Holy shit โอ้ยได้แม่งชนะห้ารอบติดกัน What the fuck สีทองนะคะสวยงามมากเลยค่ะ Get do สวยๆ งามๆ โอเค รีบแดกรีบออกไปข้างนอกดีกว่าก่อนมันจะมาเห็นเรา ก่อนที่มันจะเห็นเรา ไปไกลสุด แดกซะ แดกไม่โดนโอเคโคตรสวยปัดตบมาก ตูมโดนแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ Holy shit ขอแดกแป๊บนะคะ ไม่โดน What the fuck แงบแดกซะ แล้วขึ้นไปข้างบนแม่งสแกนกูอีกแล้ว Holy shit ตู้ไม่โดนใครเลยว้าว สแกนต่อมันหน้ามาหาเราอะใช่ไหม ใช่ไหมแชท อ้าวเฮียขึ้นไปข้างบนได้ไงอะ โกง ที่โกงชี้หายมาอย่างเพลเยอร์ สองตัวนั้นนั่นแหละ เรียบร้อย ตูมไม้กูแดกซะ ไอพวก player แม่งหาเราไม่เจอว่ะ What the fuck มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวก็เจอเราแล้ว อีกสักแป๊บหนึ่ง มาแล้วเฮียแม่ง เอาตัวปลอมไหมมันฆ่าแล้ว
Monster domed.
ไอ้เฮียเอ้ย กู Evolve ได้พอดีเลยอีดอก ทำไม healer ไม่ heal ให้กันวะ โคตรงงเลยเย็ดโด ตาย ตายเฮียตาย อ้าวงง
Hunter down.
ขำเลย ไอ้สัตว์ Medic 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 ไปแล้ว บ๊ายบาย แม่งสแกนกูแล้วแชท ต้องไปสุดขอบ map เลยจัด แยกล่าง แยกล่าง แล้วก็หนี แล้วฉันก็หนีไป หนีตลอดไปหนีตลอดกาล วิวแปะเรียบร้อย
The monster has evolved.
ตูม ตูมมาแล้วล่างสองกูครับ แดก อืม สแกนต่อ มายัง ตูม แดกไม่ไหว
Dome ready.
โดมแล้ว โดนสแกนอีกแล้วตัว แบบนี้ก็ไม่ดีนะสิ Holy shit กิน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  เย้เย้เย้เออ โดนสแกนอีกแล้วโอ้ไม่ แดกที่นี่ไหมโอเคแดกแล้วก็รีบหนีดีกว่า ทางตัน ทางเราตันแล้วค่ะ ตูม อีกแค่นิดเดียวเองอ่ะ มันจะสแกนกูไหมวะ เอ้ยมันจะ มันจะโดมไหม ไอ้เหี้ยโดนตะโลแล้ว holy shit แล้วก็ไปให้ไกลที่สุดเย็ดคกไอ้เหี้ยนั่นอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นคืออะไรอ่ะ วู้ หนีไปเรื่อยเลยค่ะ เดี๋ยวฆ่ายี่นี่ก่อน ต้องเอาบัฟ เรียบร้อย Evolve สามได้แล้ว โดนสแกน มันกำลังจะมาถึงกูแล้วทุกคนเอ
The monster has evolved.
อ เออ รีบๆแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
Relay shield.
โดนจนได้อีสัตว์
Monster trapped. Hunter down.
ร่างสามไหมละมึงไอ้หยอก
Hunter return to the
ตูมไอ้ตัด
Hunter return to the dropship. Hunter down.
ไอ้เหี้ยใครเหลือวะ โคตรงงอีสัตว์ มันเหลือใครอ่ะ โคตรเหี้ยไปแล้วไปนู่นแล้ว
Relay shield activated.
ไปหาเรเชียวแล้วอีดอก support ตาย
Hunter return to the dropship.
โอเค กูไม่รู้ว่าใครหายไปนะแชทตะเกีย ไอ้เหี้ยนั่นไงไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดแม่
Dome ready. Reinforcements inbound.
มึงจะหนีก็หนีไปดิกูจะพังไอ้เหี้ยเนี่ยเอาดิ
The relay is under attack. Relay shield activated. Relay shield at maximum strength.
ตายตายห่าเรียบร้อยไอ้สัส
Hunter down. Hunter down.
จะมาช่วยกันเหรอ จะมาช่วยกันเหรอฮะจะมาช่วยกันเหรอ
Hunter return to the dropship.
ไอ้เหี้ยเดซี่ไอ้สัตว์ตายห่าซะมึงอีดอก เรียบร้อย จี จี
Hunter down.
ดาวทันทีนะคะ วู้ จี จี โคตรง่ายเลย ถ้าทุกคนสนุกก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนให้พวกเขาดูด้วยนะครับผมชื่อ NoPee แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเพียว